Plants vs Zombies Fusion ยินดีต้อนรับสู่ Plants vs Zombies Fusion สำรวจเวอร์ชั่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นของ Plants vs Zombies ที่มีลูกผสมที่ไม่เหมือนใคร ด้านท้าทายและกฎกฎยุคใหม่ๆ สัมผัสประสบการณ์ประจนภัย สุดขีดการป้องกันพืช อ๋อ เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ เป็นการผสมผสมประสานกับต้นไม้ เฮ้ย น่าเล่นน่ะ แต่ไม่รู้ว่าใช่ลิงก์นี้หรือเปล่านะ คือมันมีข้อมูลหลายอย่างมากเลยเนี่ยว่าเป็นฟิวชั่นซอมบี้คืออะไรเขาก็บอกมาเลยตามกฎนี้นะครับ ไม่รู้ว่าใช่อันนี้หรือเปล่านะ จะลองโหลดเล่นดูก่อน อ่ะ ไปที่การดาวน์โหลด หากหากไม่ใช่ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อ๋อ มีหลายรายการให้เลือก ควรจะเล่นแบบไหน เอาเป็นอันนี้อ่ะ มาแล้ว เป็นเวอร์ชั่นแบบนี้เหรอ อ๋อ เฮ้ย งง เดี๋ยวยังไม่ได้กดเล่นเลย ผมยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วกัน ชื่อ เปลี่ยนชื่อได้ไหม เปลี่ยนไม่ได้ฮะ ภาษาจีนทั้งนั้นเลย โฟนแล้วครับ ภาษาจีนทั้งนั้น แล้วก็สมุดล่ะ สมุดมี คือมันต้องใช้ความคิดเล่นเหรอ อันนี้เป็นแบบ Plants vs Zombies ผสมผสานนะครับ เป็นแบบ เป็นแบบของจีนเลย ผมก็เล่นไม่เป็นด้วยอะ อันดับแรกก่อนเลย นี่ อุ้ยชอบอ่ะ ชอบแบบนี้อ่ะ มันดูเหมือนในคอมดีอ่ะ เฮ้ย สามารถเลือกฟาร์มกันได้ด้วย โอเคได้อ่ะ เฮ้ย มีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยกับสองร้อยเหรอ เอาละเริ่มเกมได้ ทำไมอ่ะ พอเราวางตรงนี้ จึ๊บ นี่ เราเราวางฟาร์มกันได้ไหม นี่ พอวางทับกันปั๊บปีสองดวง พระเจ้าดีแฮะ แต่มันเปลืองไปหน่อยแฮะ เฮ้ย ดวงอาทิตย์เก็บได้เยอะอะ เอาจัด อ้าว เหมือนเดิมเหมือนเดิมนี่ เล่นตามที่เราเล่นมา ดูดีโคตร เฮ้ย มันเก็บเองด้วยดวงอาทิตย์ นี่ เฮ้ย ถ้าเราเอาทันตะวันวางกับถั่วลันเตาเราจะเป็นยังไงอะ เออ อยากรู้อะ ฮะ เออ อย่าเพิ่งวาง อย่าเพิ่งวาง ขอแบบจัดการพวกซอมบี้ก่อน โอเค stop stop กดฝั่งนี้ แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้แบบ อุ้ย follow follow ได้ ไหนเราลองวางตรงนี้สิ นี่ <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หัว หัวหนึ่งเป็นหัวทันตะวัน หัวหนึ่งก็เป็นหัว อ่ะ ระวางถั่วลันเตาไฟถั่วลันเตาล่ะ อุ้ย ถั่วลันเตาสองนัด เฮ้ย เจ๋งว่ะ เวอร์ชันนี้เป็นแบบเวอร์ชันภาคหนึ่งนะแต่ว่ามันเพิ่มความมันได้แบบแจ๋วเลยอะ แล้วก็เราก็สามารถผสมผสานกันได้นี่ไอเรื่องการผสมผสานผมนี่โคตรชอบอะ แบบมันเหมือนเล่นเหมือนเราเล่นอยู่ในคอมอะ โคตรแจ๋วอะแล้วมันเก็บดวงอาทิตย์เองได้ด้วยนะเราไม่ต้องเก็บเลยดูดิเห็นไหมมันเก็บเองได้ด้วย สุดยอดอ้าววางต่อไปเรื่อยๆเลย เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะผมเพิ่งสังเกตมันยิงดวงอาทิตย์ใส่ซอมบี้ได้เหรอ เฮ้ย <laughs> เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะเอาละยกสุดท้ายยกสุดท้าย โจมตีโจมตี เราไม่สามารถวางได้อีกเนาะอืมใช่ ตัวเดียวแล้วตัวเดียวแล้วนี่หูหลุดไปเลย วู้เฮ้ย ได้มาแล้วมงกุฎเอ้ยไม่ใช่มงกุฎถ้วยรางวัล อ้าวด่านที่สองเป็นด่านของ Cherry Bomb ใช่เปล่า Cherry Bomb เจ้าตัวระเบิด อ่าหัวกลวยหัวกลวย เฮ้ย Cherry Bomb ผมรู้วิธีการผสมนะเออเดี๋ยวลองดูลองดูผมรู้วิธีการผสมแล้ว อันดับแรกคือเอา ทุกคนดูดีนะดูเนี่ยเอาตัวถั่วเตาวางไว้แล้วก็เอา Cherry Bomb ตุ้มนี้ <laughs> กลายเป็นระเบิด เอ่อถั่วลันเตา Cherry Bomb <laughs> คือมันจะยิงลูกลูกระเบิดออกมานะผมก็ไปดู TikTok มาแล้วไหนลองดูฟิ มาพอดีเลยไหนไหนลองยิงหน่อยยิงหน่อย ตุ้ม เฮ้ยทำ damage ได้ damage แรงอยู่นะเฮ้ยเราสามารถวางแฝงเข้าไปได้นี่กลายเป็นสองนัดอือหือสุดยอด อ้าวเขานี่มากันหลายตัวแฮะ อ๋อที่เขาให้การ์ดให้เคยที่เขาให้การ์ดเมล็ดมาสองการ์ดเพราะว่ามันไอเนี่ยเวลามันเคลื่อนที่ไอแหละเวลามันจะ drop แบบมัน drop ช้าอ่า เฮ้ยโคตรมันจัดอ่ะ ฮู้ มาทองสุดท้าย Cherry Bomb สู้สู้อ้าวไม่ใช่เลือกอันผิดอันผิดอันผิดอันเล็กผิดอันแล้ว ตุ้มนี่ yes โอ้ถ้วยรางวัล เราได้ถ้วยรางวัลไม่ได้เมล็ดเพิ่มเหรอ มันก็ได้ให้การมาเพิ่มแหละอ่าต่อไปเป็น วอลนัทนะ วอลนัทผสมกับตัวอะไรได้อะผสมได้ทุกตัวมั้งอะอ่ะ ลองหน่อยลองหน่อยเฮ้ยมีซอมบี้หัวกะละมังด้วยอะ นั่นไหนเราลอง ถั่วลันเตากับวอลนัท <laughs> อะไรวะเนี่ย ถั่วลันเตากับวอลนัท พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เอาจริงเหรอเนี่ย แล้วแป๊บหนึ่งมันยิง ยิงลูก ลูกอะไรอะ อ๋อทำ damage ได้อยู่ แต่ว่าเราเอาไว้ข้างหน้าสุดดีกว่านะไอ้เจ้าถั่วลันเตา ถั่วลันเตาวอลนัท เนี่ยดูโคตรหา <laughs> นี่ทุกคนมันกินได้นู่นมันกำลังกินอยู่นู่นอะ เอาเรื่องจัดโอ้โหมันกินได้ด้วย แต่ว่ามันค่อยๆหักค่อยๆแตกแล้วตอนนี้อุ้ยซอมบี้หัวกระมังมา แบบนี้เราก็รีบวางเฮ้ยถ้าเราเอาทันตะวันวางวอลนัทได้ไหมไหนดูฟิ นี่ <laughs> ทันตะวันวอเอ้ยไม่ใช่ วอลนัททันตะวัน สุดยอดอ่ะ คือใครคิดค้นทำเนี่ย ขอพูดตรงนะโคตรแจ๋วอ่ะ คือชอบมากการผสมกันอ่ะ แล้วดวงอาทิตย์เราไม่ต้องเก็บเลยคือให้มันเก็บเองอ่ะ อย่างเงี้ยโคตรชอบนี่วางระเบิดเลยเพื่อ ยิงใส่หัวฟัมไอพวกซอมบี้กระมังอ้อวอลนัทดวงอาทิตย์เราก็สามารถเก็บได้นะครับ โอ้เจ๋งว่ะ มาเก็บถ้วยรางวัลจ้ะ มันก็ไปไวนะ โอเค นี่คืออะไรเอ่ยเหมือนว่ามันจะมีตัวคีบนะครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่มันมีตัวตรงตัวจับอยู่นั่นแหละ โอ้ยซอมบี้กระโดดมาไม่มีเมล็ดพันธุ์ใหม่แฮะ อ๋อนี่ฮะเราสามารถใช้ได้อย่างเช่นอะ อย่างเช่นคุณวางตรงนี้อย่างเช่นคุณวางผิดใช่ไหมคุณก็แค่เอาคันตะวันไปวางฝั่งนี้ นี่แบบนี้เลยนะ อืม ตอนนี้มาพอมันกระโดดมาปั๊บใช่ปะเราก็สามารถย้ายมาฝั่งนี้เออแบบนี้สิอุ๊ยมันกว่าจะใช้อีกนานอะ อ่ะใช้อันนี้ยิงไปก่อนแล้วกัน ยกสุดท้ายแหลกโคตรเลย <laughs> เนี่ยมันแหลกๆนะเนี่ย อ่ะวางคันตะวันคันตะวัน มาเพิ่มเอาเชอรี่บอล ตูมนี้ทีเดียวจอ ฮู้ คือแบบเล่นนานอยู่นะลองโหลดเล่นได้เลยนะใน Google นะโหลดได้ โอ้มันจริงๆอ่าต่อไปเพื่อนเก่าเรามาแล้วตัวระเบิดเอ้ยตัวระเบิดนี้จะมีอะไรใหม่ๆไหม เอาเอาจริงดิ ซอมบี้ถั่วลันเตาเหรอ โอ้ my god แบบนี้เราสวยแน่ๆนอนเลยเพื่อน แล้วระเบิดนี้เอาไปผสมกับอะไรมั่งอะ เราลองดูไหมเอาลองใช้ระเบิด เฮ้ยระเบิดเหรอ ระเบิดอ่ะลองอ่ะลองดูลองดูเฮ้ยตัวอ่ะห้าสิบบาทเอามาเลยนี่ เฮ้ยลองผสมกับวอลนัทได้ไหมวอลนัทได้นี่โอ้โหนี่ก็คือ ระเบิดวอลนัท <laughs> มันมีประโยชน์อะไรเปล่าระเบิดวอลนัทอ่ะ ขอลองดูหน่อยสิ ว่ามีประโยชน์ไหม นี่ อุ้ยมันระเบิดเลย เฮ้ย เอาว่ะ เจ๋งอะ มา เราวางก็เยอะเลยอันนี้ นี่ซอมบี้ก็เดินมากินกินกิน แล้วก็สักพักหนึ่งก็ระเบิดเนาะ มันจะระเบิดตอนไหน นี่ระเบิดปั๊บก็ยังอยู่ เอาว่าสุดยอด แล้วซอมบี้หัวกะละมังอ่ะ มันจะได้หรือเปล่าอ่ะ มาเดินมาแล้วไหน นี่ อุ้ยทำ damage ได้นิดเดียวเองอ่ะ อะไรเนี้ย นี่ งั้นก็เอาเป็น cherry bomb กับถั่วลันเตาแล้วกัน ใส่วางไปเพิ่ม เฮ้ยทำ damage ได้อยู่ทำ damage ได้อยู่ ยิ่ง damage ซอมบี้สองตัวมากินพร้อมกันเนี่ย ยิ่งได้ cherry bomb มันวางเพิ่มได้ดูดิเนี่ย ลองวางสิเอ้ยวางเพิ่มไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่ถึงตามมัน อ๋อ มันวางไม่ได้ครับเป็น เฮ้ย เอาระเบิดไปเลย ทันตะวันเรา หรือต้องระเบิดกับซอมบี้เหรอ <laughs> เดี๋ยวเราลองถั่วลันเตากับระเบิดดูจะเป็นยังไง อ๋อ เป็นแบบนี้เหรอ มันมีประโยชน์มั้งไหมอ่ะ เราต้องวางข้างหน้าเหรอ เนี่ยลองลองวางข้างหน้าดูนี่ วางข้างหน้าปั๊บ โอ้โห เมล็ดกระจาย สุดยอด อ่ะตัวนี้แล้วกันนะ เราต้องป้องกันไว้เพราะว่ามันมี มันมีซอมบี้ถูหัวถั่วลันเตาอยู่ อันเนี้ยตัวอันตรายสุดๆ ตอนนี้ผมวางระเบิดกับถั่วกับทานตะวันนะ อยากรู้ว่ามันออกแบบมันเป็นยังไง นี่ระเบิดทานตะวัน <laughs> โอ้โห อ้าวระเบิดเลย ตุ้ม นี่ ฮู้นี่ตัวต้นไม้กินคน นี่ตัวโปรดของผมเลย เฮ้ยเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ ซอมบี้อะไรอะ เหมือนเป็นซอมบี้ ซอมบี้หัว หัวเยลลี่เหรอ ก็อาจจะใช่มั้ง มา ขอลองหน่อยเจ้าตัวต้นไม้กินคน อยากลองมานานละ มา ถ้าเราวางแบบนี้ ถ้าเราวางแบบนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็ใช้ตัวต้นไม้กินคนมา นี่ นี่มันต้นไม้กินคนปากจู <laughs> ใช่เหรอ ต้นไม้กินคนปากจู แต่เป็นแบบถั่วลันเตา ว่าแต่มันมีความสามารถไหม มีเปล่า มีเปล่า จะลองเล่น จะลองดูอะต้นไม้กินคนปากจู ไหนดูฟิมีความสามารถไหม มันไม่ยิง มันไม่ยิง มันจะกินเหรอ มาเร็วเข้าสิเดินช้าจิบเป่งเลย งอบ นี่มันไม่เคี้ยวมันกลืนเลย เอาวะเอาวะเอาวะขอลองก่อนลองหน่อยลองหน่อย ตุ้ม นี่ถั่วกระจายเขาเรียกถั่วหรือว่าระเบิด เฮ้ย คุณคุณไม่สามารถวางเพิ่มเพราะว่าเรายังยังไม่ถึงจุดไกลเกินไปโถเอ้ยกะว่าจะวางหน่อยเฮ้ย มันเล่นอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนมันยิงเราออกมา มันยิงก้อนของพวกซอมบี้เหรอก้อนเนื้อซอมบี้เหรอที่มันเคี้ยวอ่ะแล้วก็พอมันเคี้ยวเสร็จแล้วก็มันก็ค่อยยิงยิงยิงงี้เหรอ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ อ่ะ วางเพิ่มนี่เคี้ยวไปเลยกินให้หมดกินให้หมด เห็นไหมนี่พอมันกินเสร็จมันก็จะยิงเลย เนี่ยวอลนัทวางต้นไม้กินคนดู นี่ วอลนัทต้นไม้กินคนโอ้โหสภาพ งอบงำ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 เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เอาแบบนี้ดีกว่าทุกคนมันดูดีอะ แล้วไอ้ซอมบี้เยลลี่นี่มันคืออะไรอะ มันคืออะไร เนี่ยลองให้ตัวนี้กินกินงับงับงับหรือว่าเราไม่สามารถตีมันได้เหรอ ไม่สามารถฆ่ามันได้ว่างั้น ก็อาจจะใช่นะ เอ้าเฮ้ยซอมบี้เดินต่อได้หมายความว่าไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันมันเดินต่อไปได้เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อหายตัว ถ้าเป็น ทันตะวันกับต้นไม้กินคนน่ะรูปร่างมันเป็นยังไงอ่ะอยากรู้ นี่สีเหลืองอ๋อยเลย มาแน่จริงก็มากันเป็นฝูงเลย เพราะเรามีต้นไม้กินคนทั้งนั้น แล้วถ้าเป็นตัวระเบิดอ่ะ ตัวระเบิดต้นไม้กินคนแบบนี้ล่ะ นี่โอ้โหปากเป็นตุ่น เจ๋งอ่ะ มีปากเป็นตุ่นด้วย แล้วยังไงต่อเนียมการเคี้ยวเลยงำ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 อร่อยว่ะเพื่อนแฟบอีหลี ตัวนี้กับเชอรี่บอมอ่ะ จะลองวางดูนี่ระเบิดตุ้มเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ นี่มันต้นไม้กินคนชนิดไหนเนี่ย นี่พอมันเคี้ยวแล้วก็มันจะระเบิดออร่าออกมา พระเจ้าช่วยจริงๆเหรอเนี่ยอ้าวเฮ้ยมัน มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว สวยแล้ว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  วางระเบิดตูม โอ้โหไอตัวนี้มันอึดอะ โอเคเนี่ยมันเคี้ยวไปแล้วครับ ขุดตรงนี้แล้วก็ใส่ cherry bomb กับต้นไม้กินคนจะได้พอเวลากินจะได้ ระบังระบังเพลิดออกมานี่พลังระเบิดอุ้ยมีสีเหลืองด้วยเหรอ แบบนี้ไม่ได้ต้องใช้ระเบิดกับต้นไม้กินคนนี่เพื่อจะหยุดยั้งมันได้ ตอนนี้แหละระเบิดเลยนี่ ไอตัวนี้กินเข้าไปดีตัวปกติก็กินได้นะครับ แสดงว่าไอ้ที่มันหนึบๆเนี่ย อ๋อ ทุกคนผมรู้แล้วไอ้ที่มันหนึบๆที่ซอมบี้มันถือไอ้ที่ไอ้ที่ซอมบี้มันใส่อยู่อ่ะอันนั้นน่ะคือเยลลี่แน่ๆเลยเยลลี่หรือว่าเป็นฟลงฟลามอะไรอย่างเงี้ยพอต้นไม้กินคนเราเคี้ยวเข้าไปนะมันจะเคี้ยวนานเว้ยพอมันเคี้ยวนานปั๊บ ตัวที่เหลือก็กินไม่ได้อีกแล้ว เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรติดบั๊กเหรอ ซอมบี้ติดบั๊กหาด้วยอ่ะ อ่ะ เรียบร้อย ค้างจัด โอเคผมก็ขอ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็คือเล่นมาเยอะมากเลยก็หากใครอยากให้ผมต่อก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ผมขอพักและขอไปพักก่อนเหนื่อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย หากน้องๆชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ